นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อ รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นกรณีสามทางเลือกของกระทรวงการคลัง กรณีดิจิทัลวอลเล็ตว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลในการกำหนดนโยบาย แต่ปัญหาทั้งหมดตนเห็นว่าเกิดจากการหาเสียงแบบประชานิยมทำได้หรือไม่ได้ ค่อยไปตายเอาดาบหน้า มาถึงวันนี้จึงมีสภาพเหมือนลิงแก้แห เพราะนอกจากจะมีปัญหาสองข้อเดิมที่ต้องแก้แล้ว ยังมีปัญหาสองข้อใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีก ซึ่งทุกข้อยังไม่มีคำตอบ ปัญหาสองข้อเดิมที่ตนเคยพูดไว้ก็คือ หนึ่ง จะทำยังไง กับ สอง จะเอาเงินมาจากไหน เพราะติดทั้งแหล่งเงินและข้อกฎหมาย โดยเฉพาะที่ลั่นวาจาไว้ว่าจะไม่ใช้งบและจะไม่กู้ มันก็เลยยิ่งมัดพันตัวเอง และปัญหาสองข้อใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือ หนึ่ง จะทำได้เมื่อไหร่ เพราะเลื่อนเวลามาสองครั้งแล้ว กับ สอง จะเปลี่ยนเป้าหมายจากการกระตุ้นเศรษฐกิจที่โฆษณาไว้มาเป็นสงเคราะห์คนจนหรือไม่ ซึ่งทั้งหมดกลายเป็นสี่ปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องมีคำตอบ เพราะประชานิยมที่ไปหาเสียงเอาไว้